ตอนนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนกสองตัว สองตัวที่ไหนบินไปแล้วหนึ่งตัว เอ้า บินไปแล้วหลายตัว อันนั้นใช่หรือเปล่านะ แล้วไม่ใช่ บินไปหมดแล้วค่ะ โอ้โห เสียดาย เห็นขาวๆนั้นนึกว่านก ที่ไหนได้เป็นพลาสติก อันนี้ก็คือ นาชาวบ้านนะคะ ส่วนนาคุณแม่สามี ก็ทางนี้นะคะ ตอนนี้ฝนตก ก็ประมาณเดือนนี้แหละ เดี๋ยวจะเกี่ยวข้าว นี่เขาปักไว้แล้วนะ ปักป้ายแบบนี้ไปแล้ว อันนี้ก็คือ เกี่ยวได้แล้วนะคะ คือทาง สหกรณ์เนี่ยเขาจะมาเช็คว่า โอเคหรือยังค่ะ เสร็จแล้วก็ เก็บเกี่ยวได้หรือยัง นะ ปักป้าย อันนี้ยังนะ อันนี้ปลูกทีหลัง ตอนนี้ก็ กำลังเดิน จะไปดูบวบนะ ตรงสวนผักข้างถนนนะ ฝนตกมา 2-3 วันละ หลายวันละ จะเป็นอาทิตย์ละ ก็ จะเดินไปดูบวบ บวบสำหรับ มี ลูกค้าสนใจเอาบวบแก่นะ เขาจะไปทำแบบว่า ขัดผิวอะ อันนี้ไม่โชว์หน้านะคะ เพราะว่า ยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> ออกมาคือรู้ตัวเปียก เดี๋ยวต้องกลับไปอาบ คือ นี่ค่ะ วันนี้เดินไป เพราะว่า ไม่มีรถนะ ก็ นี่แหละ จะไปดูบวบแก่จะเอามา ไป โพสต์ขายนั่นแหละ ไปดูก่อนว่ามันมีเท่าไหร่ หาบวบแก่ เขาจะไปแบบขัดผิวอะไรเงี้ย ต้มค่ะ แล้วก็ทำเอาใยมันขัดผิวนะ ไม่ได้เอาไปกิน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ ป่าบวบ ไร่บวบ กิน ก็น่าจะประมาณแก่ๆประมาณนี้แหละที่มันข้างในเป็นใหญ่ๆแล้วอ่ะ อันนี้น่าจะได้แต่ จะเห็นแค่สองอัน สองอันสามอันหายไปไหนหมดไม่รู้ นี่เนาะแก่ๆสองนี่อีกอันหนึ่ง ประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้แหละ เอาไปทำใยบวบ นี่ค่ะที่มันเป็นใหญ่ๆแล้วเนาะ ประมาณตรงนี้อีกอันหนึ่ง ตรงนี้ก็อีกหนึ่งอันนะคะ ส่วนบวบอ่อนก็เก็บได้นี่ค่ะ บวบอ่อนก็นี่นะเก็บได้ เยอะอยู่เหมือนกันนะรอบนี้เพราะว่าไม่ได้มาหลายวันนะ พริกแดงละเดี๋ยววันไหนฝนหยุดตกจะมาเก็บส่งลูกค้านะน่าจะ โอเคเนาะประมาณกลางๆเดือน มีลูกค้าจองเข้ามาแต่ก็ โอเคแล้วล่ะ มากลางไม่จะได้ครบหรือเปล่านะเพื่อนนี่นะก็มีแค่2แถวนี้ละไม่ได้มีเยอะ นะ ก็จะเดินกลับวันนี้ ไม่มีรถนะ สภาพ